เยอะใช่ป่ะ
ที่รักเป็นไรอ่ะ
เป็นฝีเป็นฝี เมื่อก่อนไปโลตัสจะไปซื้อตู้เย็นเว้ยพนักงานอ่ะพี่ครับเอ้ยตัวนี้ใส่ของเยอะมากเลยนะแนะนำตัวนี้
มันบอกว่าจะไปตามหาไข่ไก่ไปตามหาที่ไหนของมันวะเนี่ยหายไปนานมากเลย
เฮ้ยไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปไอ้จมูกโตมานั่นเหรอเว้ย
โอเคเดี๋ยวกูเปิดก่อนนะ หยุด
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
มึงไปไหนมาเบน
อ๋อพอดีเมียกูบ่นว่าอยากกินไข่ไก่อ่ะกูก็เลยไปหาไข่ไก่มาให้เมียกูกินอ่ะ
โห ไปโคตรนานเลยนี่พวกกูรอตั้งนานแล้วเนี่ย
นั่นดิ
อะอะไรวะไปนานโคตรนานแล้วรออะไรกูวะ
มึงนี่มัน ซินจัดการดิ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มึงจะเอาไข่กูไปไหนวะ
เออนะไข่มึงอะฝากไว้ที่ซินก่อนกูอะมีธุระต้องคุยกับมึงมาดิ
ธุระอะไรวะ
สำคัญมากนะเว้ย
นั่นมาไข่กูนะเว้ยป๊อป นี่มีเรื่องอะไรกันแล้วกูงงไปหมดแล้วนะเว้ยเนี่ย ฮะ
เอานี่มึง ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำแล้วเราค่อยมาคุยกัน
เฮ้ยป๊อป มีอะไรมึงรีบรีบบอกกูเลยนะนะบอกกูเถอะ อะไรเนี่ยลีลาอะไร
เออ งั้นกูขอถามมึงเลยนะ เมื่อคืนมึงไปไหน
เมื่อคืน เมื่อคืนกูก็นอนอยู่บ้านไงวะ
มึงไม่ต้องมาโกหกกูนะเว้ยมึงคิดดูดีดิกูให้เวลามึง ห้านาทีห้านาทีนะเว้ย เอ้ยไม่ดิแม่น สิบสิบนาที กูให้เวลามึงสิบนาทีมึงคิดทบทวนให้ดีเร็ว
อะไรของพวกมึงวะเนี่ยมึงรีบออกมานะกูต้องรีบกลับไปทำกับข้าวให้เมียกูกินด้วย นะกูไม่เหมือนมึงหรอกกูทำกับข้าวเป็นพ่อสีบ้านสีเรือน พวกมึงนี่วันวันเอาแต่ไปเที่ยวอาบอบนวด อะไร
มึงหยุดเลยนะ ทำกับข้าวอะไรของมึงกูขอเตือนไว้ก่อนเลยนะถ้าวันนี้คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะอย่าว่าแต่กลับไปทำกับข้าวเลยเผลอๆมึงได้โสดแน่ เตือนไว้ก่อนด้วย มึงลองคิดดูอีกทีนะคิดดูดีๆ
ว้า กินข้าวเร็ว
เออไอ้เบนกูว่านะถ้ามึงคิดไม่ออกก็ไม่ต้องคิดแล้วช่างมันเถอะมากินข้าวกันก่อนนะมา
เอ้ยเมนูอะไรของมึงวะไอ้ซิน
เอ้าก็ไข่ดาวไง ก็ไข่ที่มึงเก็บมาเร็วกินข้าวเร็ว
ฮะ เฮ้ย ไข่ที่กูเก็บมากูตั้งใจเอาไปฝากเมียกูนะเว้ยพวกมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ
โอ้ยเบนมึงจะกินอะไรที่ไหนกับใครมันก็ไม่สำคัญหรอกเว้ยแค่มีคนทำข้าวให้มึงกินมันก็บุญแล้วนะ
เออเออเออนี่พวกกูอุตส่าห์ทำแล้วก็มากินเป็นเพื่อนมึงด้วยแค่นี้มึงยังไม่พอใจเหรอวะ
เออถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะมึงก็โทรชวนเมียมึงมากินด้วยดิมึงไม่ต้องกลัวไม่พอนะเว้ยพวกกูอ่ะไม่แย่งเมียมึงกินหรอกเนี่ยไข่มึงเก็บมาตั้งเยอะเดี๋ยวกูไปทอดให้ใหม่ก็ได้
เออเออเออโทรชวนมาเลยกินกันหลายๆคนน่ะ อร่อยจะตาย ว่าแต่มึงไปเอาไข่ไก่มาจากไหนวะเนี่ย กูจำได้ว่ามึงไม่เคยเลี้ยงไก่เลยนี่วะ
เออกูไปเอามาจากเล้าไก่บ้านไอ้ปิงอ่ะ
อ๋อนี่มึงไปขโมยไข่ไก่มันมาเหรอฮะได้เดี๋ยวกูจะชวนมันมากินแล้วกูจะบอกว่ามึงขโมยไข่ไก่มัน
เฮ้ยป๊อปป๊อปเฮ้ยอย่าอย่าอย่านะเว้ยเฮ้ยอย่าอย่าโทรเดี๋ยว กูให้ค่าปิดปากพวกมึงก็ได้นะ
มึงจะให้เท่าไหร่อ่ะ
สองร้อย
อุ้ยพอสามร้อยดิ
สามร้อย
โอเคสามร้อยก็สามร้อย
แค่นะ
อืม นี่บ้านมึงเหรอ มึงอยู่มึงอยู่บ้านนอกมึงใช้ ไอโฟน สแกนจ่ายได้ด้วยโอ้
จ่ายมาเร็ว
เฮ้ยเครื่องเดียวก็พอดิเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า
อ๋อใช่
เออสแกนเครื่องเดียวพอแม่จะสแกนสองเครื่องแม่เปลืองแบตเตอรี่
เฮ้ยขอบใจมากด้วยมากินต่อ
อืม
เฮ้ยชวนเมียมึงมากินด้วยดิ
เมียคนไหนวะ
ก็คนเดิมไง
คนที่สี่อ่ะ
ฮะ
คนที่สี่
<laughs>
มันมีหลายคนเหรอ
มึงดูถูกหน้าตากูนะเนี่ยมึงไอ้ซีดแม่ คิดว่ากูไม่มีเมียได้สี่สี่คนเหรอ
เฮ้ยจะนั่งซึมทำไมกินเลยกินเลยไม่ต้องเกรงใจด้วยเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวทำให้อีกไข่เยอะไข่เยอะเหลือเยอะ
กินมึงไข่ที่มึงเก็บมาอย่างเยอะอ่ะกินเยอะๆมึง
อืม
อุ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจเบ้าหน้าเมียกู
อืม เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไปเจียวให้อีก กินกินกิน เฮ้ยทำไมน้ำตาคอวะซาบซึ้งที่พวกกูทำให้กินเหรอเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร้
โอ ถ้ามึงซื้อขนาดนี้กูตักเพิ่มให้เลย
เหลือเยอะใช่ป่ะ
ที่รักเป็นไรอ่ะ
เป็นฝี นี่คนนี้เป็นซี อี โอช่อง มหาสนุก <laughs> คนนี้เป็น ซี อี โอของบูซอ นี่พี่เป็นฝีที่ก้น <laughs> ไม่พูดเลย
โอ้คิดถึงแม็กกี้เลย
<laughs> นี่ เมื่อก่อนด้วย
เดี๋ยวจะไป
เมื่อก่อนนะพี่พาพี่เนี่ยไป โลตัสเดี๋ยวก่อนสิเมื่อก่อนเออมานี่
ไปเอาแม็กกี้ก่อนไปเอาแม็กกี้ก่อน
นี่นี่ เมื่อก่อนไปโลตัสจะไปซื้อตู้เย็นเว้ยพนักงานอ่ะพี่ครับเอ้ยตัวเนี้ยใส่ของเยอะมากเลยนะแนะนำตัวนี้ตัวนี้ดีมากใส่ของได้เยอะมากสิบสี่คิวน้องเขาบอกไงอ่าเราก็เลยบอกไปว่าเร่งให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าที่บ้านมันต้องรีบใช้ไงต้องใช้วันนี้อะไรเงี้ย น้องน้องเขาบอกสิบสี่คิวไง
สิบสี่คิวที่เป็นขนาดหรือเปล่า
ต้น เออก็ไม่รู้ไงน้องเขาบอกว่าสิบสี่คิว เออ ไม่หาละ <laughs> อ๋อ
เออ
ฮะ หาก็ได้สิบสี่คิวก็นึกว่าเออคิวที่สิบสี่อ๋อไม่ใช่สิบสี่คิวตู้เย็นเนี่ยเออก็เลยบอกให้เขาเร่งให้หน่อยต้องการใช้วันนี้
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอ้ากินดิ
นี่กูต้องเศร้าใช่ไหมเนี่ยตอนนี้